สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำขนมงาทอดมันม่วงกันค่ะแป้งกรอบนอกนุ่มในนะคะรสชาติไม่หวานมากจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมก็จะมีมันม่วงนะคะนำไปนึ่งแล้วบดให้ละเอียดค่ะ แป้งข้าวเหนียวค่ะแป้งข้าวเจ้าค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นค่ะ ผงฟูค่ะ น้ำเปล่าค่ะ กะทิค่ะ งาขาวค่ะน้ำมันสำหรับทอดค่ะ เรามาดูส่วนของไส้กันค่ะ ถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะนำไปนึ่งให้สุกค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ กะทิค่ะ เกลือป่นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็นำไปกวนค่ะ นำกระทะตั้งไฟนะคะ ใส่ถั่วเขียวเลาะเปลือกลงไปค่ะ ตามด้วยกะทินะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นค่ะ เปิดไฟค่อนข้างอ่อนนะคะกวนไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าใครชอบความละเอียดนะคะนำไปปั่นก่อนก็ได้นะคะส่วนของถั่วค่ะ ส่วนความหวานนะคะใครชอบหวานนะคะใส่เพิ่มได้นะคะส่วนของน้ำตาลนะคะ สูตรนี้จะไม่หวานมากนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะแห้งค่ะ ประมาณนี้นะคะถือว่าใช้ได้นะคะแล้วก็ปิดไฟพักไว้ค่ะ นำน้ำเปล่านะคะไปต้มพอเดือดค่ะ น้ำที่เราต้มได้มาแล้วค่ะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะแล้วก็คนให้ละลายดีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกอย่างก็ละลายดีแล้วนะคะเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาร่อนแป้งค่ะ นำแป้งข้าวเหนียวนะคะแป้งข้าวเจ้า ผงฟูค่ะ ร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำมันม่วงนะคะมานวดรวมกับแป้งค่ะ ใส่ส่วนผสมที่เราผสมเมื่อสักครู่นะคะลงไปค่ะ นวดให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ นวดส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ นวดจนกว่าแป้งจะได้ที่นะคะ ตอนนี้นะคะ แป้งเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พอปั้นได้นะคะ เราก็จะพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แป้งที่เราพักไว้ก็ครบเวลาแล้วค่ะ แบ่งแป้งให้ได้ก้อนละ25กรัมนะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ปิดด้วยผ้าขาวบางนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็นำแป้งนะคะ มาแผ่นะคะ ไม่ต้องบางมากจนเกินไปค่ะ แล้วก็ วางไส้ลงไปนะคะ แล้วก็หุ้มให้มิดค่ะ คลึงเป็นก้อนกลมนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวจะแตกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทำต่อไปจนกว่าจะหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนงานะคะนำไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ นำแป้งนะคะลงไปคลุกค่ะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ ถ้าเราคลุกตอนที่งาเรายังแห้งอยู่นะคะ แป้งจะไม่เกาะนะคะ ต้องนำไปล้างแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็มาคลุกจะเกาะง่ายค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำไปทอดค่ะ เตรียมกระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็หรี่ไฟให้เหลือไฟกลางค่ะ นำขนมลงไปทอดเลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าขนมจะสุกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ ให้สังเกตดูนะคะ ขนมเราก็จะเริ่มพองขึ้นนะคะ แล้วก็แป้งก็จะเริ่มกรอบนะคะ ถือว่าสุกใช้ได้ค่ะ แล้วก็จะตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ขนมงาทอดมันม่วงของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ